สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
อืมโอเคเริ่มนับถอยหลัง one two three นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันนะหันษามหาสนุก ประจำในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แรมเจ็ดครับ เดือนสาม ปีฉลู ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่า เป็นดิถีพิฆาตนะเออให้เลิกไม่ได้นะ เพื่อให้คุณอยู่นิ่งๆเฉยๆเข้าไว้ดีที่สุด นะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับและดวงในวันนี้ อิทธิพลดวงดาวเปลี่ยนแปลงโยกย้ายราศี นะครับจะส่งผลต่อดวงชะตาของทุกคน นะในวันนี้ดวงคุณก็จะเปลี่ยน นะครับจะเปลี่ยนไปอย่างไร เดี๋ยวค่อยมาว่ากันช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีมันเป็นไปทุกคนและทุกราศีทุกวันเกิดนะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในดวงชะตาก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมเจ็ดค่ำ ความฝันในแรมเจ็ดค่ำเนี่ยความฝันก็จะเป็นจริง นะตามคำทำนายโดยรวดเร็วเลย นะไม่ว่าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็นจริงอย่างรวดเร็วนะครับก็ฝันให้ดีเข้าไว้นะ ต่อมานะจะมาพูดถึงในเรื่องของ การใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคารนะถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่ในวันอังคารมาใหม่ ซื้อมาใหม่หรือใครให้มาใหม่ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเออวันนี้มีทุกข์มาก <laughs> เพราะฉะนั้นให้ใส่ชุดเก่าไปก่อนดีที่สุดนะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของสระหัวใหม่ในวันอังคารจะชนะศัตรู นะวันนี้ถ้าใครมีศัตรูเยอะๆให้สระผมในวันนี้ จะดีนะครับ ต่อมามาพูดถึงการตัดผมตัดผมในวันนี้ก็ไม่ดีนะศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ นะเพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยถ้าตัดผม ถ้าตัดผมเนี่ยนะ วันอังคารกับวันพุธห้าม นะเพราะฉะนั้นใครที่ทำ ร้านตัดผมเนี่ยนะบับเบิ้ลบับเบิ้ลอะไรนะเออให้คุณเลือกหยุดในวันอังคารกับวันพุธ ดีที่สุด นะก็ถือว่าเป็นการก็ช่วยหาคนทั่วไปด้วยนะที่เขาไม่รู้ว่าจะตัดมาตัดวันนี้เป็นวันไม่ดีเดี๋ยว มันก็ ไม่ดี <laughs> นะแต่ถ้าสระผม ถ้าสระผมเนี่ยวันพุธวันเดียวห้าม ง่ายๆเลย นะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ย พลัดพรากที่อยู่นะเออเพราะฉะนั้นวันนี้หยุดทาครีมวันหนึ่ง นะอีกวันหนึ่งค่อยชโลม <laughs> ไม่ใช่ชโลมไม่เห็นเลยนะโอเคนะอันนี้ เดี๋ยวต่อมานะครับถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์นะก็ติดต่อมาได้ นะครับนะก็ตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้นะหรือถ้าใครเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพนะ น้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลิน นะครับสามารถที่จะช่วยคุณได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นะครับสมบูรณ์นอนหลับพักผ่อนเต็มอิ่มเลือดลมไหลเวียนดี นะคุณก็จะมีอารมณ์ที่เจ็ดจะแล้วจิตแจ่มใส อารมณ์เบิกบานมีความสุขแฮปปี้นะแบบอาจารย์เนี่ยนะโอ้มีความสุขซะเหลือเกิน <laughs> ถึงแม้จะดูดวงมากนะอาจารย์เป็นคนที่ดูดวงมากที่สุดอ่ะ เออดวงสารพัดดวง นะทั้งดวงดีสุด นะคนเด่นคงดังสุดมีชื่อเสียงมีอำนาจมีอิทธิพล นะเออเยอะแยะมากมาย ดวงแบบ <laughs> โอ้ <laughs> ดวงแบบแม่ดาวแต่ละดวงมัน คือเป็นนิดไปสัก เกินครึ่งแล้วอ่ะโอ้ดวงแบบเละดวงแบบโอ้โหแบบโบไม่ถูกเลย นะ <laughs> ชีวิตก็เป็นไปตามนั้นเออนะเว้ยพยายามทำบุญเยอะๆเข้าไว้ดีที่สุดนะครับนะเออเวลาคุณชาติหน้าฉันใดเกิดมาเนี่ยนะจะได้ร่ำรวยมีกินมีใช้ นะครับก็คือคุณเจอที่ไหนคุณทำบุญเลยหยอดตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟทำบุญเป็นทานตามกำลัง นะคุณมีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อย นะครับเออถ้าใครเนี่ยรวยมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะนะถ้าคุณขี้เหนียวในการทำบุญนะ สวรรค์เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณรวยมาเนี่ยนะ ถ้าในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยนะถ้าคุณยังอยู่ดีนะมีสุขร่ำรวยแต่คุณยังขี้เหนียวนะรับรองคุณจะไม่มีต่อไป นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องทำบุญมีมากทำมากมีน้อยทำน้อย นะ โอเคอันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยจะมาพูดถึงในเรื่องของ <coughs> แหมกลิ่นหอมมากเลยนะหอมหอมฟุ้ง แหมมือหอม <laughs> นี่สมุนไพรของไทยเราเนี่ยไม่ธรรมดานะเออสบู่เนี่ยอาจารย์อุดหนุนชุมชนเนี่ยชาวบ้านเขาทำสมุนสบู่สมุนไพร อ่าสบู่เนี่ยมาถู ถูตัวเนี่ยก็มีส่วนผสมเยอะนะมีมะขามมีนู่นมีนี่มีนั่นเนี่ย หอมมากหอมฟุ้งขนาดแค่ถูมือเนี่ยนะถูฟุบฟุบ โอ้โหกลิ่นฟุ้งเนี่ยไปสามเมตรเลยนะสามสี่เมตรเลยนะ ขนาดนั้นน่ะแหมแต่ว่าราคามันจะอาจจะสูงไปนิดนึงนะ เอออย่าเน้นราคามากสินะคุณเน้นราคามากเกินไปคุณไปเน้นในเรื่องของปริมาณดีกว่าให้ขายได้เยอะๆนะคือถ้าคุณลดราคาลงมาหน่อยเนี่ยนะ คนก็จะซื้อคุณมากขึ้นแต่นี่ราคาคุณสูงเกินไปนะมันก็ไม่ไหวนะเออแล้วก็ไปคิดราคาให้ลดราคาลงมาหน่อย นะถ้าใครทำ ชุมชนชุมชนไหนทำสมุนไพรพวกเนี้ย ก็เอาให้ราคามันสมเหตุสมผลหน่อย นะ โอเค <coughs> อันนี้เดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึง อ่าเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันเลยนะครับเพื่อให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะ เออเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะ สินค้าคนไทยก็ต้องอุดหนุนของคนไทยนะเออคนไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกหรอกนะขอให้ทำให้เต็มที่เถอะ โอเคเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งนะ อธิษฐานนะครับ ไป นะ สมหวังนะคุณสมหวังแล้วครับนะสมหวังทุกอย่าง ได้ใบที่แปดสิบสี่โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยกำลังจะผ่านไป สิ่งที่ดีกำลังจะมาถึง งั้นคุณจะต้องทำอะไรก็อย่ารีบร้อนจนเกินไป นะครับสิ่งที่คุณคาดหวังก็จะสมหวัง นะในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยจะค่อยๆบ่มเพาะ นะบ่มเพาะความรักของไฟเนี่ยของคุณเนี่ยความรักของคุณเนี่ยจะค่อยๆ ค่อยๆสุกงอมสุกงอม นะเอาง่ายๆเลยเปรียบเทียบง่ายๆสุกงอมเป็นอย่างไรนะก็เหมือนคุณปลูกต้นไม้อะนะสุกงอมใช่ไหมคุณก็ต้องเตรียมกระถางต้นไม้ นะเตรียมดินเตรียมปุ๋ย นะเออพอคุณเตรียมเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณก็เอากระถางต้นไม้มานะคุณก็เอา อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะกากมะพร้าวรองตูดเออหรือถ้าไม่มีกากมะพร้าวก็ ก็หินอะไรกระเบื้องอะไรวางไว้ <laughs> แล้วก็ตักดินใส่ นะตักดินใส่ครึ่งนึงแล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปเสร็จปุ๊บคุณก็ตักดินใส่ นะตักให้เต็มเออแล้วก็รดน้ำ เออแค่นี้เสร็จ <laughs> แหมไม่อยากจะคุยนะสมัยก่อนเนี่ยนะเมื่อเวลาตอนเด็กๆจีบผู้หญิงนะเออบุกปลูกต้นไม้อ่ะ <laughs> อ๋อเดินเดินเดินถือกระถางต้นไม้ไป <laughs> โอ้ยคลาสสิกซะเหลือเกินนะดูลูกทุ่งมากนะโอเค แหมนะ อันนี้ เยอะต่อมานะมาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้ นะครับก็ถือว่าจะดีขึ้นนะนะแต่ไม่ควรที่จะใจร้อนวู่วามนะครับ ดวงการหางานทำก็มีโอกาสได้งานทำนะ ในเรื่องของคะแนนสอบของท่านก็ถือว่าดีขึ้นนะคะแนนสอบดีขึ้น ดวงชะตาด้านสุขภาพเนี่ยอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นอยู่เนี้ย อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษานะครับเออคุณก็จะหายไปปกติได้นะ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคกระเพาะอาหาร ลำไส้แล้วก็ ปวดระบบประสาท เออเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของสุขภาพร่างกายคุณก็ต้องดูแลของตัวเองให้ดี นะครับในเรื่องของแบคทีเรียนี่อันตรายมากนะ เชื้อโรคเชื้อโรคดิแบคทีเรียเนี่ยมันจะรุนแรงมากขึ้น <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยในเรื่องของแบคทีเรียเนี่ย นะแบคทีเรียเนี่ยมันจะทวีความรุนแรง นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูแลตัวเองทานอาหารให้สุกนะครับให้สะอาด เออแหมรู้สึกว่า คุณปวดท้องกันไหม ท้องเสียกันไหม <laughs> คนที่ท้องเสียบ่อยๆน่าจะรู้นะ ว่ามันระดับไหนมันดีมันปกติหรือเปล่านะหรือบางทีท้องเสียเนี่ยมันจะอาจจะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นนะนะเออเชื้อมันดุนะเชื้อมันดุเวลาปวดนะโอ้ยปวดเหลือเกิน แหม โอเคอันนี้ เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับ งั้นดวงชะตาประจำในวันนี้วันอังคาร สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลืองเหลืองบอดี สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพูม่วงส้มดำ สีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสีส้มสีหมากสุก อัญมณีก็คือบุษราคัม นะครับทิศที่ดีก็มีทิศตะวันออกทิศตะวันตก นะทิศเมียน้อยแล้วทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะแล้วก็เป็นทิศ <coughs> อ่าตะวันเอาแม่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เออออกเฉียงเหนือเนี่ยนะ ก็เรียกว่าถือว่าเป็นทิศที่ดีในช่วงนี้นะ ถึงปีประมาณปีหก หก หกเจ็ดหกแปดเออประมาณของอาจารย์หกแปด นะเออเพราะฉะนั้นขอให้ร่ำรวยนะทุกคนประสบผลความสำเร็จ นะครับคือถ้าคุณจะฟื้นฟูในเรื่องของธุรกิจหรือคุณอยากที่จะฟื้นตัวเนี่ยนะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดก็แล้วแต่เนี่ยนะในปีหกห้านี่คุณอย่าเพิ่งคาดหวังปีหกห้าเนี่ยให้คุณทุกทุกทุกราศีเลยนะทุกคนเลยนะให้ประคองก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมายให้มันสภาพคล่อง นะอย่างที่อาจารย์ได้บอกคุณเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยรับมาให้หมดเลยจะมากจะน้อยรับเข้ามาดีสุดสภาพคล่องทางการเงินคุณจะไม่ติดขัด ถ้าคุณจะนับในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจหรือฟื้นตัวคุณจะต้องนับตั้งแต่ปีหกหกไปต้นไป นับหกหกไปสามปีมีเวลาสามปีนะ ถ้าสามปีเนี่ยไม่ขึ้นเนี่ยนะไม่ขึ้นเลย อันเนี้ยชัดชัดเจน ชัดเจน นะ โอเค อันนี้ต่อมานะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ ตามวันเกิดนะฉะนั้นตามดวงชะตาวันเกิดในคนที่ไม่ดีคือคนเกิดวันจันทร์คนเกิดในวันจันทร์ระวังการถูกหลอกตกน้ำตกท่า นะโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเอ่อคนที่ดีที่สุดคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี <coughs> นะอย่างที่บอกเนี่ยหลังเมษาไปแล้วนะอิจฉามากเลย ชาวราศีมีนกับราศีธนูเนี่ย โคตรอิจฉาเลย เอออิจฉามากนะ <coughs> ต่อมาคนที่เกิดในวัน อาทิตย์คุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีในดวงชะตา นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งต่างๆนะก็ถ้าคุณทำแล้วก็แต่คุณจะทำให้ประสบผลความสำเร็จนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยถือว่าดวงคุณเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการปวดหัววิงเวียนศีรษะ นะบอแง มีปัญหาในช่องปาก นะเออมันมันไมเกรนขึ้นหัวประมาณนี้ นะครับเป๊ะๆตามดวงชะตาไทยแม่นอยู่แล้ว นะแม่นที่สุดในสามโลกถ้าคุณไมเกรนขึ้นหัวแล้วนะ ใบบัวบกดีที่สุดนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบข่มคน นะชอบบาอำนาจนะในวันนี้ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะก็จะมีคนมีเงินมีทอง นะเข้ามาในระดับหนึ่งต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์อาจจะเหนื่อยๆนะครับเออจะต้องใช้ความพยายามให้มากก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะ อิทธิพลในวันนี้เนี่ยดาวพระศุกร์โคจร ย้ายราศี เข้าสู่ราศีมังกรเนี่ย เวลาสามทุ่ม ไปเกาะนวางดาวเสาร์เป็นโจโรแห่งฤกษ์ ดาวศุกร์เกาะเสาร์ เพราะฉะนั้นอารมณ์และความรู้สึกของคนบนโลกใบนี้ ก็ ทุกอกทุกใจขมขื่นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกมันนั่นในหลกมันนั่นในอกก็ยกออกนะยกมันออกไป เออ ไม่ต้องทำใจส่วนหนึ่ง การเงินไม่ดีอยู่แล้วความรักก็เฮงสวยเพราะฉะนั้นก็ไม่อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายเลยนะครับมีรายจ่ายความรักไม่ดีนะเออให้รักตัวเองเข้าไว้ดีที่สุดนะในดวงชะตาของคุณนะแต่ถ้าคุณจะวาดวิมานในความฝันจินตนาการเพ้อพบอันนี้ก็แล้วแต่คุณเลย นะเออก็หลอกตัวเองไปวันๆ <laughs> โอเค อันนี้เดี๋ยวมาพูดเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวการงานวันนี้ก็ ก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับงานดีนะงานดี ในเรื่องของ การเงินวันนี้อาจจะเหนื่อย ความรักถือว่าคู่ก็เป็นคนที่ขยัน นะครับดาวศุกร์เข้าอยู่ภพในกรรมกรรมมาเนี่ยนะร่วมกับดาวเสาร์คุณก็จะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจในเรื่องของการงานด้วยเช่นกัน นะก็ต้องใจเย็นๆไว้นิดนึงนะครับชาวลัคนาราศีเมษนะ <coughs> แต่ชาวราศีเมษคุณมีดาวเกตกุมรักคุณจะได้ดีเพราะดาวเกต เพราะฉะนั้นทำให้ดีเข้าไว้คุณจะประสบผลความสำเร็จภายในสองเดือน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยนะดวงชะตาคุณดาวการงานกุมรักงานวันนี้ก็ถือว่าดี นะครับดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพสู่ภา นะถือว่าภพสู่ภาคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองในดวงชะตาถือว่าคุณจะประสบผลความสำเร็จนะแต่ประสบผลความสำเร็จเพราะอึดอัด อึดอัดด้วยจำใจยอมโอเคโอเค วางไงว่าตามการอะไรเงี้ยนะเออส่วนในเรื่องของการเงินนะครับดาวพุธในวันนี้การเงินของคุณก็มีโอกาสที่จะมีเงินมีทองได้จากทางไกลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนราศีเมถุนเนี่ยดาวศุกร์เป็นมรณะ นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณความรักก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดไปลุยในเรื่องของการงานจะดีที่สุด นะครับงานดีนะงานดีนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็มีรายจ่ายนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎราศีกรกฎเนี่ยศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าวอดร้อนนิรันดร์ โอ้ทำใจทำใจนะ เออนั้นทำอยู่ ก็ถือถ้าคุณถ้าราศีกรกฎนะ คือชะตาคุณ มันชี้ตั้งแต่ช่วง สิ้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปอ่ะคืออยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ ถ้าไม่ตายจากกันก็ แยกกันด้วยดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะในดวงชะตาของคุณ นะ ดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็อยู่ในภพปัตตนิ นะครับแล้วในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยดาวพุธก็ไปอยู่อารีมีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่ นะในดวงชะตาของคุณก็ต้องวางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานวันนี้ก็อาจจะเหนื่อยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับดาวประจำตัวคุณถ้าติดต่องานต่างถิ่นต่างแดนดีนะ การเงินวันนี้อาจจะเหนื่อยต้องขยันให้มาก ส่วนความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ควรเสี่ยงโชค ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลเนี่ยนะครับในดวงชะตาดาวการงานคุณก็จะมีงานเข้ามานะก็พร้อมกับปัญหาด้วยต้องแก้ไขนู่นนี่นั่นให้ดีขึ้นนะส่วนในเรื่องของการเงินของคุณในวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินนะครับเอ่อ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก <coughs> ราศีพิจิกเนี่ยดาวการงานคุณได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะการเงินดีมาก นะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยถือว่าการเงินดีมากนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูเนี่ยถือว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับของคุณเนี่ยดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพการเงินฉะนั้นอุปสรรคปัญหาจะทำให้คุณได้เงินได้ทอง คุณมีเงินเข้ามาอยู่แล้วแต่อาจจะได้ไม่เต็มด้วยเช่นกัน นะจะมีโชคลาภด้านการเงินนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยดาวศุกร์กุมรักในดวงชะตาในช่วงนี้ นะถ้าคุณแต่งงานมีลูกแล้วช่วงนี้ลูกคุณจะอยู่ติดกับคุณเป็นพิเศษ นะหรือถ้าใครยังไม่มีบุตรไม่มีลูกนี่ก็มีโอกาสที่จะมีนะ เออในดวงชะตาการงานก็มีเข้ามาด้วยนะครับส่วนการเงินในวันนี้ก็ถือว่าก็มีโอกาสด้วยเช่นกันเรื่องเงิน ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม เออท้องอืด <laughs> ชาวราศีกุมวันนี้คุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ นะสุขอยู่ภพวินาศความรักไม่ค่อยดีมีรายจ่าย ถึงแม้คุณมีเงินเข้ามาคุณก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วยเลยด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณแต่ในเรื่องของการงานดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับเพื่อนฝูงและสังคมจะช่วยเหลือคุณเนี่ยมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จแล้วโชคลาภคุณก็จะมาจากทางไกล นะในด้านของการงานไม่ต้องรีบร้อนค่อยเป็นค่อยไปดีที่สุดนะครับเออค่อยๆทำในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยคู่ครองก็ระวังสุขภาพร่างกายนิดนึง โอเคครบสิบสองราศีแล้วนะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ <coughs> ชึบ ใบที่หนึ่งนะครับ <coughs> ชึบ ใบที่สอง นะ ชึบใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะครับเริ่มที่ของราศีของชิบก็จำนะ ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปั๊บ แปดไม้เท้าดีมากการงานเจริญรุ่งเรืองประสบผลความสำเร็จ การเงินลูกค้าก็จ่ายเงินตรง นะครับความรักคุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากนะ ต่อมาเขาเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ปั๊บ ราชินีถือไม้เท้า นะครับในด้วยต่างคุณในการทำงานเนี่ยคุณต้องใช้ระยะเวลานิดนึงเดี๋ยวมันก็จะเข้าที่เข้าทางเองนะครับแต่ในเรื่องของการเงินคุณก็จะมีรายจ่ายนะส่วนมากคุณจะเป็นคนที่ใช้เงินในการแก้ไขปัญหานะครับส่วนในเรื่องของความรักคนโสดก็มีโอกาสได้พบรักโดยไม่คาดคิดนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ฟ้า เก้าไม้เท้านะดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับอาจจะมีความหวาดระแวงอะไรอยู่รอคอยสิ่งใดอยู่มักจะหงุดหงิดในเรื่องของการงานนะครับการเงินก็ติดขัดนะส่วนในเรื่องของความรักก็มีอารมณ์หึงหวงนะ ประมาณนี้นะในดวงชะตาของคุณ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ